สบายดีพ่อแม่พี่น้อง พบพ้อกับ บ่าวบ้านนอกอีกคือเก่าพี่น้องมื้อนี้บ่าวบ้านนอกสิมาอัปเดต สภาพน้ำ อยู่เขตเซซำซอยของเมืองชนบุรีพี่น้องว่าเป็นจั่งใดมันบกหรือมันบ่บก มันไหลไปไสพี่น้องเนาะไปมาเบิ่งนำกันพี่น้อง คือ ระดับน้ำอยู่เขตเซซำซอยของเมืองชนบุรีพี่น้อง คือว่า น้ำบ่มีท่าทีสิลดมีแต่เยิงขึ้นเรื่อยๆ อันนี้แม่นสภาพน้ำ อยู่เขตเซซำซอยขัวเซียงโฮมพี่น้อง ขัวเซซำซอยบ้านเซียงโฮมเมืองชนบุรีพี่น้องระดับน้ำถือว่ายังสูง ยังบ่มีท่าทีว่าสิลดลงในมื้อวันที่ 16 เดือน 6 2025 พี่น้องระดับน้ำก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราสิพาท่านผู้ชมไปเบิ่งว่ามันเข้าบ้านใดแน่เนาะไปพี่น้องไปนำกันเด้อ นี่แม่นธงบ้านเซียงโฮมพี่น้อง เขตได้รับผลกระทบจาก น้ำ มื้อวันที่ 16 เดือน 6 2025 พี่น้อง นี่เบื้องเทิงของเส้นทางเนาะ นี่เบื้องลุ่ม ถือว่า บ้านเชียงโฮมเราก็ได้รับ ผลกระทบจาก น้ำท่วมครั้งนี้พี่น้อง ถือว่ามีแต่น้ำเนาะ น้ำท่วมพี่น้อง ไคแน่แต่ฝนบ่ตกถ้าฝนตกนี่บ้าโตซ้ำมาก ซ้ำนั้นสิท่วม เนาะ มาฮอด เลยยาก ป๊าดพี่น้อง เมืองชลเรา บ้านกองปทุมวันเราเหมือนกับมีชลประทาน ใหญ่ๆเลยพี่น้องมีแต่น้ำขาวจังขาวจันทร์ผ่านนี่พี่น้อง ป๊าดโต คันแม่นฝนตกซ้ำนี่โอ้ย ซ้ำสิเอาน้ำ เมืองชลบ่แล้งบ่แห้งป๊าดน้ำ เขต กองปทุมวันห้วยส้ม บ้านดอนเฮาสิซ้ำได้บัดนี้ ป๊าดโตเดี๋ยวไปถามเขาเจ้าว่าน้ำมันบกหรือน้ำมัน ขึ้น ได้มีโอกาสพี่น้อง ได้อีต้นอันพวกเฮ็ดนาหว่านเนาะพี่น้องผู้ที่เฮ็ดนาหว่าน แหน่ แต่อีต้นเหมือนมีชลประทานใหญ่ๆเลยแหละประจำบ้านกองปทุมวันหั้น อันนี้แม่นันทางเข้าบ้านกองปทุมวันเด้อพี่น้องเด้อ ป้ากระดอกกระดอน้ำเนาะ อือฮึทางนี่ตั้นวะนี่ ทางเขาเรียบร้อยทางเขาเรียบร้อย อ๋อ ว้าวว้าว ไปบ่ได้แม่นบ่ ป้า อีหยังน้ำบ่ได้บกเลยบ่นี่ ป้า เนาะไปใต้อีต้นเขาวานบ่ทันได้10มื้อหั้นนะ ป้า ใครแต่ยังบ่เทิงเก่าเด้นี่เนาะ พี่น้องทางบ้านดอนสิอยู่จั่งใดบัดนี้ เออ ว้า ไปบ่ได้ค่าน้ำพี่น้อง